ถ้าพร้อมแล้วคำไหนไม่ได้บอกข้ามเลยนะคะ พี่จะได้ข้ามให้นะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
ยิงปืน
ปืนค่ะปืนพยางค์แรกค่ะ
ปืน ปืนปืนกระบอก
มีสองพยางค์คำนี้ค่ะ
ปืน
ปืน
ปืนอะไรอ่ะ
ข้ามค่ะข้ามค่ะ โอ้โห ข้ามค่ะข้ามค่ะ ข้ามอีกข้ามอีก
หัวผม
หัวค่ะ หัวพยางค์แรกค่ะ
หัว หัวลำโพง
ถูกต้องค่ะ
อ๋อ
เออ
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวค่ะ ก๋วยเตี๋ยวพยางค์แรกค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวปลา ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลา ก๋วยเตี๋ยวทะเล ก๋วยเตี๋ยวเรือ
ถูกต้องค่ะ
สงกรานต์
ถูกต้องค่ะ
เออ
รอ
เหรอ
อะไรนะเอา ผู้หญิงคน
ไม่ใช่ไม่ใช่คนค่ะคนพยางค์แรกค่ะคนพยางค์แรก
คนอะไรคนลำโพงเหรอ
คำนี้มีสองพยางค์ค่ะ
หมดเวลา
หมดเวลา
ชอบจริงๆเลย
อ่าไปยืนใกล้ๆ
รอ
อ๋อคน
รอ
อ๋อคนเหล็ก
คนเหล็กนะยืนใกล้ๆพี่เต๋าไปยืนใกล้ๆพี่เต๋าเลย
ให้ยืนใกล้ๆเลย
เอาล่ะนะคะไม่ต้องบอกนะว่าใครชนะเนาะ
คนนี้
นะคะ ผู้ชนะของเราเนี่ยทำไปได้สี่คำสามคำใช่ไหมผู้แพ้ทำไปได้หนึ่งคำนะ
เออ สาม